เน็ต ยี่สิบ เมก หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท อายุการใช้งาน สิบสาม วัน ภายในวันที่ สิบหก เมษายนเท่านั้นนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้อยู่กับเรานะคะ Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้เราก็จะพาทุกคนเนี่ยมาสมัครเน็ต ดีแทค ความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบ เมก อายุการใช้งาน สิบสาม วัน ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะ โดยที่เราจะสมัครได้ก็ทุกคนต้องโหลดแอปตัวนี้มาก่อนเป็น ดีแทค แอป สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะคะ ดีแทค แอป หลังจากที่เราดาวน์โหลดเข้ามาก็ทำการเข้าสู่ระบบด้วยหมายเลขโทรศัพท์ของเราง่ายๆนะ ไม่ซับซ้อน หลังจากนั้นก็ให้ทุกคนเนี่ยกดเข้าแอปได้เลย พอเรากดเข้ามาที่แอปนะคะ ตัวนี้มันจะอยู่ในหัวข้อข้อเสนอสุดพิเศษนะ ในข้อเสนอสุดพิเศษเนี่ยมันมีมากมายเลยค่ะ มีเน็ตมากมายเลยที่เขาเนี่ยเสนอเข้ามาให้เรา ก็ให้ทุกคนเนี่ยกดไปที่ด่วน สิบหก เมษายนเท่านั้น ให้เรากดเข้าไปเลย หลังจากที่เรากดเข้ามานะคะ ถ้าใครต้องการกดสมัครเน็ตตัวนี้ก็ให้กดซื้อเลย อ่า แบบนี้ แล้วก็กดเลือกนะคะ กดเลือกได้เลยนะ แล้วก็กดทำการสมัครเน็ตได้เลยค่ะ ของน้ำเนี่ยเงินไม่พอ มีเงินอยู่ศูนย์บาท สมัครไม่ได้นะคะทุกคน ก็เป็นโปรดีๆมาแนะนำสำหรับคนที่ชอบเน็ตแรงๆค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ